น้ำซาวข้าวน้ำมาข้าว แก้อาการใบเหลืองใบไหม้ของบักเขือ ได้แม่นบ่ แก้อาการใบหงิกใบงอของบักพริก ได้จริงหรือไม่ คลิปนี้ ผมจะมาพิสูจน์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านยุคใหม่ มาแล้วครับ วันนี้ มาแชร์มานำเสนอ น้ำมาเขา น้ำซาวข้าว แก้ มะเขือใบเหลือง ขอบใบใหม่ ว่าได้จริงหรือบ่นะครับ แล้วก็บักพริก ใบเหลืองใบหงิกใบงอ ได้แม่นอีหลีบ่นะครับ มื้อนี้ ผมสิมาทดสอบทดลอง ซึ่งคลิปนี้นี่ผมทดลองทดสอบมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับเด้อ แล้วก็เก็บภาพ มาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่า มัน ได้จริงๆนะครับ แก้ได้อีหลีครับพี่น้อง วิธีการก็ เฮาเอาน้ำมาเข้านี่แหละครับ น้ำซาวข้าว เอามา หด มารดหรือว่า ใช้ กระบอกฉีดถังฉีดพ่นก็ได้นะครับ ให้กับพืชผักของเฮาครับพี่น้อง เป็นน้ำมาล้วนๆนะครับเด้อ บ่ได้ผสมน้ำนะครับ น้ำมาอย่างเดียวพี่น้อง พี่น้องก็มาเข้าก็เทผสมกันไว้เก็บกันไว้ให้มันได้หลายๆก็ได้นะครับจัก สามสี่ มื้อ แล้วก็จัง เอาไปหดหรือว่าไปฉีดไปพ่นให้กับพืชผักของเฮานะครับ นี่คือต้นมะเขือนะครับ มะเขือที่ ออกอาการขอบใบเหลือง คือใบบ่สมบูรณ์นั่นแหละครับ ขอบใบเหลืองขอบใบหงิกใบงอ ของบักพริกนะครับ เราก็เอามาหดให้นะครับ ตัวนี้นี่ผมปลูก ไว้ กินนะครับ ในครัวเรือนนะครับบ่หลาย สิบกว่ากอนะครับ มันก็มีซุ้มใบเหลืองนะครับผมก็ฉีดพ่นผ่านไป หนึ่งอาทิตย์นะครับ มาเบิง มันก็เขียวขึ้นอีหลีครับพี่น้อง นะครับเด้อใบเหลืองมันก็หายไปนะครับ หลังจากเข้ามา หดน้ำ เศร้าเขาหรือว่ามาฉีดพ่นให้แล้วนะครับ ประมาณหามือถึงเจ็ดมือนะครับอาการมันก็จะเริ่ม ดีขึ้นนะครับเริ่มเขียวขึ้นใบเหลืองขอบใบใหม่ก็จะเริ่มหายนะครับ ดอกก็เริ่มมานะครับ หดสมือเลยครับเด้อพี่น้องหดแทนน้ำก็ได้เด้อครับเด้อ ไปลองเบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนครับสวัสดีครับ